สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเราอยู่ในคลิปการขยายพันธุ์กวักใบโพธิ์ อี พี ที่สามแล้วนะคะทุกคน ซึ่งใน อี พี สามเนี้ยก็จะเป็นการเพาะชิ้นส่วนของตานะคะทุกคนคะ แล้วเราจะมาดูกันนะคะ เราจะเพาะชิ้นตายังไงไม่ให้เน่านะคะ ให้เปอร์เซ็นต์การงอกเยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะคะ อย่าลืมไปตามดูนะคะทุกคนคะ เลยคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับมือใหม่นะคะทุกคน ทีนี้นะคะ เรอยากจะบอกว่าการขยายพันธุ์กวักใบโพธิ์เนี่ยนะสามารถนำไปใช้ได้กับบอน alocasia ทุกชนิดเลยนะคะ เพราะเขาอยู่ในตระกูลบอน alocasia เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ ใน อี พี ที่แล้วนะคะก็คือ อี พี ที่สอง เราได้ทำการตัดยกยอด หลังจากทำการล่อรากนะคะ ซึ่งการล่อรากเลยก็ทำให้ดูใน อี พี ที่หนึ่งนะคะทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง สอง ก็ไปตามดูนะคะทุกคนค่ะ และหลังจากที่เราตัดยกยอดไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำการเพาะชำชิ้นส่วนของตากันค่ะทุกคน แต่วันนี้นะคะเรก็จะนำไอ้ท่อนนี้นะคะไปไป ตัดแล้วก็เพาะตาให้ทุกคนได้ดูกันเนื่องจากว่าเรได้ทำการล่อรากตรงนี้ไว้แล้วด้วยนะคะทุกคน เนี่ยนะตรงนี้นะคะแล้วก็ตัดส่วนนี้มามาเพาะตานะคะ อันนี้นะคะถ้าการยกยอดปกติก็คือบอกไปแล้วตรงนี้ก็ก็จะเก็บไว้ให้เขาเกิดยอดใหม่นะคะแต่วันนี้เราจะทำแบบสองแบบเลยในครั้งเดียวกันนะคะเรก็จะหั่นท่อนนี้ออกมาเพาะตานะคะเนื่องจากว่าเรได้ทำการล่อรากตรงนี้ไว้แล้วนะคะทุกคนนี่ นี่นะทุกคนนะ เลยก็จะ ตัดออกมาไม่เยอะหรอกนะ จุดจุดจุด เบาๆได้แล้วค่ะ เบาๆได้แล้วค่ะ เลยก็จะค่อยๆดึงรากที่เขา นี่ออกมานะคะ รากเขาเกิดแบบลึกมากแล้วค่ะทุกคน โหรากใหญ่มาก นี่ทุกคนเราได้ชิ้นส่วนนี้มาแล้วนะคะ ได้ชิ้นส่วนนี้มาแล้วเราก็ต้องทำการ นี่ค่ะ ใครจะไปล้างก่อนก็ได้นะ ล้างก่อนก็ได้นะไม่ว่ากัน เรามาดูวิธีการหั่นชิ้นตากันนะคะทุกคน เอ่อถ้าเราอ่ะไม่ได้ทำชิ้นตาไว้ขายนะคะก็ไม่จำเป็นต้องทำชิ้นตาให้เล็กนะคะ อ่าโดยเฉพาะมือใหม่นะคะทุกคนอันนี้เป็นส่วนรากเนี้ยเราก็จะเก็บไว้ให้เป็นชิ้นส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะตัด เนี่ย อันนี้เป็นเป็นตาของเขานะคะเลยจะตัดมาเลยตรงนี้นะคะเก็บตาตรงนี้ไว้นะเลยจะเก็บตานี้ไว้นะคนมองเห็นไหมคะ วิธีการนะคะเราก็เลือกตาที่เราจะเก็บ แล้วก็ลงมีดเลยค่ะทุกคน หมุนไปค่ะ เก็บตาไว้ให้ได้เยอะที่สุด นี่นะคะ ใครจะใช้แบบเขียงหรือว่าที่รองก็ได้นะ ได้แล้วนะคะหนึ่งชิ้นตานะคะ แล้วก็อย่าลืมทาปูนแดงด้วยนะทุกคนนะ ทาไปเลยค่ะ ป้องกันเชื้อโรคนะคะ นี่นะคะ ได้แล้วหนึ่งชิ้นตา อันนี้นะคะ เราจะเก็บรากนี้ไว้ด้วยกัน สองรากนี้นะคะ เนี่ย นี่นะ ถ้าคนขายเขาก็จะ ใช้ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ยังไงเขาก็รอดเขามีรากแล้วนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ถือว่าเนื้อไม้น้อยนะคะทุกคนรู้ไหมทำไม คือถ้าเราเหลือส่วนเนื้อไม้เยอะพลังงานและอาหารนะคะเขาก็จะมีเยอะนะ การเกิดเป็นต้นใหม่ของเขาจะเร็วขึ้นนะอันนี้ถือว่าอาหารน้อยนะเนี่ยอาหารที่จะรอระหว่างที่เขาจะมีใบนะคะเพื่อปรุงอาหารเนี่ยก็ถือว่ายังมีอาหารน้อยอยู่แต่ก็มีรากนะคะมีรากแล้วก็ลดความเสี่ยงได้ไประดับหนึ่งนะคะนี่ก็คือข้อดีของการล่อรากนะคะถ้าเราไม่ได้ล่อรากก่อนไอ้ส่วนนี้ก็จะไม่มีรากนะ หรืออาจจะมีแต่อาจจะมีน้อยนี่ได้แล้วทั้งสอง นะคะทุกคน อ่ามาถึงชิ้นส่วนนี้แล้วนะจ๊ะ เด็กก็จะ เห็นไหมคะอันนี้เป็น ใหญ่นะอันนี้เล็กเล็กก็จะตัด อย่างนี้ได้เลยนะทุกคนนะ นี่ ตัดไปเลยค่ะไม่เป็นไร เขามีรากเดี๋ยวเขาก็เกิดเองนะ นี่ ได้แล้วนะคะชิ้นส่วนกำลังดีเลยนะคะทาปูนแดงแล้วก็เอาไปเพาะนะคะ นี่ หลังจากที่ปูนแดงนะคะที่เราทาแห้งแล้วนะคะทุกคนเรก็จะนำชิ้นส่วนของตาเนี่ยค่ะไปล้างดินออกนะคะทุกคนค่ะตอนต่อไปนะคะเราก็นำชิ้นส่วนตาที่สะอาดแล้วเนี่ยนะไปแช่ในน้ำยากันราและน้ำยาเร่งรากค่ะในส่วนของการแช่น้ำยาเนี่ยใครไม่มีไม่ต้องแช่ก็ได้นะคะเรทำนะคะโดยปกติที่เรทำเรก็ไม่แช่นะคะแต่อันนี้อยากทำให้เพื่อนได้ดูเฉยๆนะคะว่าขั้นตอนที่สมบูรณ์แบบต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ วัสดุที่เรใช้ชำในวันนี้นะคะเรจะใช้กล่องพลาสติกนะคะกล่องข้าวหรือกล่องอะไรก็ได้นะคะแล้วก็มีพีทมอสนะคะอยู่ข้างล่างนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยที่เรใช้พีทมอสรองข้างล่างเผื่อว่าเขามีรากแล้วเนาะเผื่อเขาต้องการอาหารนะคะก็จะได้มีอาหารนะคะ ในส่วนของพีทมอสเลยก็ผสมหินภูเขาไฟไปด้วยนะคะแล้วเลยก็ทำให้เกิดความชื้นในระดับหนึ่งแล้วด้วยนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็จะมีหินภูเขาไฟที่ มัน มันมีความชื้นแล้วนะคะเลยนำไปแช่น้ำแล้วมาไว้ข้างบนค่ะทุกคนเพื่อเก็บกักความชื้นแล้วก็โปร่งนะคะ แล้วหินภูเขาไฟเนี่ยเขาป้องกันนะคะเวลาที่รากเดินเนี่ยเวลาเราดึงแยกปลูกเนี่ยรากจะไม่พันกันค่ะทุกคน หลังจากนี้นะคะเราก็นำชิ้นส่วนตาของเราไปเพาะชำได้เลยค่ะอันนี้เรจะตัดรากที่มันยาวออกนะคะการตัดรากไม่เป็นไรนะคะทุกคนค่ะการตัดรากก็ยิ่งดีนะคะเพราะว่าจะทำให้การเกิดรากฝอยเกิดได้เร็วขึ้นค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะเรก็จะนำตามาเพาะแบบสองแบบด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือใส่ กล่องพลาสติกนะคะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ก็ปิดทับด้วยสแฟกนัมมอสนะคะที่แช่น้ำแล้วก็บิดให้มีความหมาดแล้วนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ปิดฝานะคะแล้วก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มค่ะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เรจะลองทำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะก็คือนำชิ้นส่วนตาเนี่ยนะคะไปลงเพาะในพีทมอสโดยตรงเลยล่ะค่ะซึ่งพีทมอสเนี่ยนะคะเรก็ผสมกับหินภูเขาไฟเบอร์หนึ่งด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความโปร่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูด้วยกันนะคะว่าในชิ้นส่วนของตาที่มันเกิดรากเยอะๆแล้วก็รากยาวๆเนี่ยนะคะถ้าเราอ่ะนำเขาไปลงปลูกในวัสดุปลูกโดยตรงเลยเนี่ยนะเปอร์เซ็นต์ที่เขาอ่ะจะเกิดเป็นต้นใหม่เนี่ยนะคะหรือว่าเกิดเป็นต้นอ่อนเนี่ยจะเร็วขึ้นหรือเปล่านะคะทุกคน รดน้ำให้ชุ่มนะคะทุกคนค่ะ ใครอยากจะใส่น้ำยาเร่งรากผสมในน้ำรดก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ แล้วเลนะคะก็จะโปะทับด้วยสแฟกนัมมอสนะคะทุกคนค่ะ แล้วเรก็จะอบแบบควบคุมความชื้นนะคะ แบบการควบแน่นนะคะ ด้วยแก้วพลาสติก ก็เป็นการอบแบบง่ายๆนะคะ ประหยัดเวลามากๆเลย แล้วก็นำไปไว้ในที่ร่มหรือว่าที่ใกล้เคียงกันกับ ตาสองชิ้นที่เราเพาะในกล่องพลาสติกเมื่อกี้นะคะทุกคน และสำหรับการเจริญเติบโตของการขยายพันธุ์ทั้งหมดที่เรนำมาฝากไม่ว่าจะเป็นการเพาะไข่เพาะชิ้นตาหรือว่าตัดยกยอดนะคะ เรก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูในคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคนยังไงมิตรรักทุกท่านก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าการขยายพันธุ์แบบไหนนะคะ จะให้ ต้นอ่อนที่เร็วกว่ากันนะคะ แล้วเรามาดูว่าในหนึ่งต้นการขยายพันธุ์หนึ่งครั้งเนี่ยนะ เราจะได้ต้นอ่อนกันกี่ต้นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน